อยู่เนี่ยไม่ทำให้เขามีความสุขมากเท่ากับอีกล้านหนึ่งที่ได้มาใหม่
อืม
ถึงได้แง่คิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนเราเนี่ยความสุขของคนเราไม่ได้อยู่ที่การมีแต่อยู่ที่การได้
ด้วยกันได้
และอาตมาก็ยังคิดต่อไปว่าคนเราจริงๆเนี่ยไม่ได้ไม่ได้อยากจะรวยนะ แต่เราอยากจะรวยกว่า
อ๋อต้องเติมไปอีกนิดนึงขอมีอีกนิดนึงขอเพิ่มอีกหน่อย
เออ คุณ คุณมีร้อยล้านเนี่ย
ค่ะ
คุณไม่มีความสุขหรอกถ้าเพื่อนของคุณเนี่ยมีพันล้าน งั้นเราคนเราเนี่ย
อืม
ไม่ได้ต้องการรวยนะเราต้องการรวยกว่า
รวยกว่าเพราะแล้วเราเราเพราะที่เราทุกข์ก็เพราะเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่นด้วยไหมคะ
ใช่
ใช่ไหมคะ
เวลานี้ก็พบว่า คนที่มีเพื่อนรวยเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นโรคหัวใจมากกว่า
ค่ะ
คนปกติอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อโหแทนที่จะรวยแล้วสุขภาพแข็งแรงกลับกลายเป็นว่าเป็น
เพราะว่า เออ เล่นบอกว่าได้แล้วทำให้มีความสุขไหมไม่ถ้าเราเห็นคนอื่นได้มากกว่ามีมากกว่า
ค่ะ ค่ะ
อย่างที่อาตมาบอกเนี่ยเราได้โบนัสแสนหนึ่ง
อือฮึอือฮึ
เราไม่มีความสุขนะถ้าคือ คนอื่นเขาได้สองแสนนะ
ค่ะ
ใช่ไหม
พระอาจารย์คะทีทีนี้เนี่ยถ้าเรารู้แล้วเรื่องเกี่ยวกับหมาน้อยกับเจ้าก้อนข้าวเหนียวทำยังไงที่จะมีวิธีอบรมจิตใจของเราอะค่ะให้ไม่เป็นเหมือนเจ้าหมาน้อยที่คอยไล่ตามไล่ล่าเป็นก็เป็นปฏิบัติการไล่ล่าหาความสุขของใหม่ไปเรื่อยๆค่ะพระอาจารย์
หลักง่ายๆคือว่าพอใจสิ่งที่มี
ค่ะ
ยินดีสิ่งที่ได้
อืม
คนเราถ้ามีตรงนี้นะ พอใจสิ่งที่มีนะ ยินดีสิ่งที่ได้นะเราก็มาไป ดิ้นรนอยากได้ของใหม่
อืม
แล้วเราก็ไม่รู้สึกทุกข์เมื่อเห็นคนอื่นเขามีมากกว่า หรือว่ามีดีกว่า
ค่ะ
ความทุกข์ของคนส่วนใหญ่เวลานี้เนี่ยไม่ใช่เพราะตัวเองไม่มีนะ
อืม
แต่เพราะว่าตัวเองเนี่ยไป มองแต่ว่าคนอื่นเขามีมากกว่าดีกว่า
อืม
ใช่ไหมหรืออาจจะ มีบ้านหลังใหญ่กว่ามีรถคันใหญ่กว่า มีแฟนที่สวยกว่ามีลูกที่ฉลาดกว่าทั้งหมดนี้ทำให้คนเราเนี่ย ทุกข์ได้ทั้งนั้นเพราะว่าเราไม่หันมามองว่าไอ้สิ่งที่เรามีเนี่ย มันดีอยู่แล้ว
อืม
ถ้าเราหันมาพอใจสิ่งที่มียินดีสิ่งที่ได้ เราจะมีรถคันเล็กกว่าบ้านหลังเล็กหลังเล็กกว่าแต่เรามีสุขภาพดี
อืม
เรามีครอบครัวที่อบอุ่น
ค่ะ
แค่นี้ก็สมควรที่เราจะมีความสุขแล้ว
อืม
แต่คนเราไม่ค่อยมองว่าเรามีดีอะไรเรามักจะไปมองว่าคนอื่นเขามีอะไรที่เรายังไม่มี
ค่ะ ก็คือพยายาม
ก็ทำให้เราอยากจะมี
หันกลับมามองในสิ่งที่ตัวตัวเองมีอยู่
และชื่นชมมัน
ชื่นชมมัน สุดท้ายนะคะคือในฐานะที่อย่างตัวหนูเองก็จะเป็นเป็นพุทธศาสนิกชนเหมือนกันแล้วก็ ในฐานะที่ก็ยังเป็นพุทธปุถุชนอยู่นะคะแต่ว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยสอนให้เราไม่ยึดติดให้ละวางไม่ยึดมั่นถือมั่นการไม่ยึดติดเนี่ยคือ ท่านหมายถึงทุกๆอย่างเลยหรือเปล่าคะเพราะว่าจริงๆแล้วเป้าหมายของมนุษย์เนี่ยคือเราก็ต้องการความสุข
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะไม่ยึดติดเนี่ยมันก็อาจจะแบบยากสำหรับคนที่ยังเป็นพุทธศาสนิกชนแล้วก็เป็นปุถุชนด้วยจะทำมีวิธีการอย่างไรที่ทำให้เราไม่ติดสุขอะคะหรือไม่ปฏิบัติการไล่ล่าหาความสุขอย่างไม่สิ้นสุด
คือถ้าเราติดสุขนะ
ค่ะ
เราก็จะทุกข์เพราะว่าความสุขนี่ไม่เที่ยง ใช่ไหม
ค่ะ
แม้แต่สุขภาพร่างกายเราเนี่ยมันก็ไม่เที่ยง แม้แต่ ความปกติสุขของบ้านเมืองของดินฟ้าอากาศมันก็ไม่เที่ยง ถ้าเราไปติดความสุขที่มีอยู่เนี่ย นะเราก็จะทุกข์เมื่อมันเสียไปเมื่อมันเสื่อมไปเมื่อมันแปรสภาพไป
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องพร้อมที่จะ ยอมรับ หรือวางใจเป็นกลางต่อทุกอย่างที่เกิดขึ้น ไม่ว่าสุขหรือทุกข์ เมื่อมีเมื่อมีสุขเราก็ยินดีก็จริงแต่เราไม่ไปยึดติดมัน เราก็ พร้อมยอมรับเมื่อมันแปรสภาพไปกลายเป็นความทุกข์
อืม
ถ้าเราสามารถที่จะวางใจ ให้เป็นกลางหรือยอมรับทุกอย่างที่เกิดขึ้นได้ โดยที่ไม่ยึดติดถือมั่นว่ามันจะต้องอยู่กับเราเป็นนานๆ หรือไม่รังเกียจผลักไสมันเนี่ยเราก็จะมีความสุขได้ในทุกสถานการณ์ ร้อนก็ ปกติหรือสุข เย็นหนาว ใจก็ปกติ
อืม
ก็เริ่มมีความสุข
ค่ะ
นะ อันนี้เป็นเป็นเป็นหัวใจสำคัญนะเพราะว่ายึดติดอะไรก็ตามเนี่ย มันทุกข์ได้ทั้งนั้นนะเพราะว่ามันไม่เที่ยง มันแปรสภาพมันไม่จีรัง
แล้วก็สำหรับวันนี้ทราบว่าพระอาจารย์ต้องมานำภาวนาเรื่องเกี่ยวกับกลับทุกข์กลับสุขด้วย
อ่า
ก็เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้มีโอกาสเข้าไปชมนะคะว่ากิจกรรมในวันนี้ที่มาร่วมทำกันมีอะไรบ้างและเราจะสามารถกลับทุกข์ให้เป็นสุขได้อย่างไรและเดี๋ยวไปติดตามกิจกรรมในวันนี้ค่ะก่อนอื่นขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงค่ะ
อาเจริญพร ให้เราเดินบนเส้นทางแห่งปัจจุบัน เคียงคู่ไปกับลมหายใจ ในแต่ละขณะแต่ละขณะ แต่ถ้าเผลอไปอยู่กับอดีต ไปอยู่กับอนาคตก็ไม่เป็นไร รู้ตัวก็พาใจกลับมา ให้ความรู้สึกผ่อนคลาย เอาประคองจิตของเรา ไปเรื่อยๆ รับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นกับกายคือลมหายใจที่เข้าและออกไม่ว่าสั้นหรือยาว แล้วก็รับรู้ใจที่เผลอคิดนึกไป รู้แล้วกลับมาอยู่กับลมหายใจ ทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆด้วยความรู้สึกสบายผ่อนคลาย
อยากจะขอให้ ลุกขึ้นแล้วก็มองนะคะว่าใครที่เราไม่รู้จักและอยากจะรู้จักเดินไปหาเลยค่ะอ่าใครที่เราไม่รู้จักและอยากจะรู้จักนะคะเดินไปหาจับคู่นั่งคู่หันหน้าหากันเลยค่ะ ใครที่ยังไม่รู้จักนะคะใครที่มาด้วยกันนี่ก็ทิ้งเอาไว้ก่อนนะคะ อ่าหรืออยู่ใกล้ๆกันยังไม่รู้จักกันก็ได้นะคะหันหน้าหากันเลยค่ะอ่า เราทำอะไรแล้วเรามีความสุขมากอยากจะบอกให้เพื่อนตรงหน้าเราฟังเนี่ยค่ะ อ่า
อันนี้จะให้โจทย์แล้วนะ ให้โจทย์ว่าให้เราเนี่ยมองย้อนกลับไปทบทวนชีวิตของเราที่ผ่านมาในรอบสิบปี โดย ย้อนกลับไปเป็นปีๆ นะเราจะถอยหลังไป ตั้งแต่ไปถึงปีสี่สี่นะ ปีสี่สี่เกิดอะไรขึ้น ความรู้สึกรวมๆความรู้สึกรวมๆเนี่ยเวลาเรานึกย้อนไปถึงปีสี่สี่เนี่ย ความรู้สึกมันเป็นอย่างไรนะ ถ้าเราเห็นกราฟของเราแล้วนี่เราลองถามตัวเราเองว่าเอ๊ะไอ้เส้นกราฟนี่มันบอกอะไรเกี่ยวกับชีวิตเราในรอบสิบปีที่ผ่านมาบ้าง แต่ว่านี่นี่ยังไม่ใช่โจทย์นะแต่ว่าให้ลองมองดูพิจารณาดูว่า ไอ้กราฟนี่มันบอกอะไรเราบ้างหรือเปล่านะในช่วงสิบปีที่ผ่านมา ไอ้ที่เรารู้สึกสุขหรือทุกข์เนี่ยนะ เป็นเพราะ เกิดเหตุการณ์อะไร ขึ้น ในชีวิตของเราเช่นเรารู้สึกว่าปีนั้นปีที่เราทุกข์มากเนี่ยที่ทุกข์มากเพราะมันเกิดอะไรขึ้นใน เกิดขึ้นเกิดอะไรขึ้นกับเราในปีนั้น หรือว่า